สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีกับเพื่อนๆได้รับฟังกันในทุกเช้านะครับ แน่นอนฮะ เราก็คงพูดถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมครับที่เชลซีฮะตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ครับด้วยการบุกไปแพ้ไบรตันหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ซึ่งรายละเอียดของเกมมีอะไรกันบ้างรวมไปถึงสถิติที่น่าสนใจแล้วก็ข่าวอื่นๆเนี่ยสามารถติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ฝากด้วยฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ฟองน้ำ Shrink นะครับ Shrink Magic Sponge ครับเกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับขัดง่ายๆด้วยน้ำเปล่าไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะครับใครสนใจฟองน้ำที่เอาไว้ขัดรองเท้าสตั๊ดนะฮะแนะนำเลยครับ Shrink นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ อ่ะไปว่ากันถึงผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เอฟ เอ คัพในรอบที่สี่ครับเชลซีบุกไปแพ้ไบรตันหนึ่งต่อสองครับเชลซีนำก่อนนะฮะจากการทำเข้าประตูตัวเองของบาร์ตฟานบรูเคนก่อนที่ไบรตันจะมาได้สองประตูจากจอร์จิโรรุตแต่ครับเป็นลูกโหม่งนาทีสิบสองแล้วก็ครึ่งหลังจากคารุมิโตมะนะครับซึ่งก็มีเหมือนดราม่าด้วยก่อนที่มิโตมะจะยิงเข้าอ่ะจะมีจังหวะแฮนด์บอลของทาริกแลมตี้นะครับซึ่งผู้ตัดสินเนี่ยก็ดูมึนๆในเกมนี้นะฮะ <coughs> โดยที่สิบเอ็ดตัวจริงเชลซีเนี่ยประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับขวาเนี่ยเป็นกุสโตซ้ายคูคูเรยาครับเซนเตอร์ใช้โทซินเล่นกับทางชาโลบากลางเนี่ยใช้ดูสบรีฮอลเล่นกับ ทางไกเซโดนะครับขวาเนโต้ซ้ายเป็นซานโชแล้วก็ตรงกลางเป็น โคพาเมอร์โดยที่หน้าเป้าเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับโดยที่หลังจบเกมครับมาเรสกาออกมาพูดถึงการตกรอบเนี่ยแกบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะฮะได้โฟกัสในเกม Premier League และคอนเฟอเรนซ์นะครับเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยผมคิดว่าคุณต้องเล่นโดยขาดนักเตะบางคนเพื่อจะได้รู้ว่าพวกเขาสำคัญแค่ไหนตอนไม่มีบอลการ pressing ของเขาเนี่ยดีมากและเมื่อมีบอลเนี่ยเขาก็เป็นภัยคุกคามอยู่เสมอเราเริ่มเกมได้ดีครับคุมเกมได้และสร้างโอกาสได้หลายครั้งครึ่งหลังเนี่ยโดยรวมเราก็คล้ายกันครับ ถ้าจะมีข้อดีอะไรจากความพ่ายแพ้นี่ก็คือตอนนี้เราสามารถโฟกัสกับ Premier League และคอนเฟอเรนซ์ได้อย่างเต็มที่ ก็เหมือนกับมาเรสกาก็พูดถึงการขาดหายไปของนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็นอกจากนี้ครับมาเรสกาก็บอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเรียนรู้วิธีการเอาชนะให้ได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ อย่างไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับเช่นเดียวกับเกมล่าสุดกับเวสต์แฮมที่เราตามหลัง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็กลับมาชนะ สองหนึ่ง ในแง่ของทีมเนี่ยเราต้องเรียนรู้วิธีการชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เพราะสโมสรใหญ่เนี่ยมักจะทำได้นะครับ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงการขาดหายไปของริชเจมส์ครับเขาบอกว่ามันเป็นแผนที่เราวางเอาไว้ครับเขาโอเคดีเขาลงซ้อมได้ปกติแต่เราเลือกที่จะป้องกันเอาไว้ก่อน นอกจากนี้ครับมาเรสกาก็พูดถึง นักเตะที่ปล่อยออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่คิดว่าพวกเราคิดถึงนะฮะอย่างเช่นเจ้าฟิลิกเขามีความสุขที่นั่นครับและพวกเราก็มีความสุขที่เขากำลังมีความสุขด้วยเช่นกันพวกเรามีกองหน้าตัวเป้าสองคนที่ได้รับบาดเจ็บในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะมันยากที่จะต้องคิดถึงเรื่องนี้ครับสำหรับนิโคลัสแจ็กสันและเขาจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ โดยที่มาเรสกาก็พูดถึงการตกรอบ เอฟ เอ นะครับเขาบอกแน่นอนครับมันน่าเสียดายอย่างไม่ต้องมีข้อสงสัยเลยครับมันเป็นรายการที่ยากครับและเป็นเรื่องที่น่าเสียใจสำหรับเรามาก แต่หากจะมีอะไรที่เป็นข้อดีเนี่ยก็คือเราสามารถโฟกัสไปที่ Premier League และคอนเฟอเรนซ์ลีกได้หวังว่าเราจะเข้ารอบต่อไปได้ในสองรายการนั้น นอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงจังหวะแฮนด์บอลครับก่อนที่มิโตมะจะยิงเนี่ยเขาบอกว่าผมคิดว่าจังหวะนั้นแฮนด์บอลเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนครับซึ่งในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ในหลายต่อหลายเกมการขาดหายไปของ วี อาร์ เนี่ยทำให้อะไรมันยากยิ่งขึ้น นอกจากนี้มาเรสกาก็ถูกถามว่าฤดูกาลที่ดีหลังจากนี้จะต้องเป็นแบบไหนนะครับเขาบอกว่าสำหรับผมเนี่ยฤดูกาลที่ดีคือการได้เห็นทีมพัฒนาขึ้นในทุกๆเกมต้องเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากและอุปสรรคต่างๆเพราะมันเป็นหนทางเดียวที่สโมสรจะสามารถพัฒนาเพื่อลุ้น ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ตอนนี้เนี่ยเราโฟกัสไปที่ Premier League และคอนเฟอเรนซ์ลีกครับและหวังว่าจะจบฤดูกาลในทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้มาเรสกาถูกถามว่าผิดหวังหรือไม่กับปฏิกิริยาของทีมหลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลังเขาบอกว่าผมไม่ได้คิดแบบนั้นครับหลังจากเราเสียประตูที่สองเนี่ยเราก็มีโอกาสลุ้นทำประตูได้ สามถึงสี่ ครั้งซึ่งก็แน่นอนครับ ก็มันก็แสดงให้เห็นถึงการตอบโต้ของทีมครับทุกเกมมันแตกต่างกันออกไปแต่ถ้าพูดถึงเรื่องปฏิกิริยาหลังจากเสียประตูที่สองทีมของเราก็ตอบโต้ได้ดีนะครับแหมก็ยังอุตส่าห์มีชื่นชมนะไม่ค่อยตำหนิใครนะฮะแกนะฮะขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงการที่ทีมแพ้เนี่ยส่งผลกระทบต่อเกมวันศุกร์หรือไม่ก็เดี๋ยวจะไปเยือนไบรตันอีกรอบหนึ่งนะฮะเขาบอกว่ามาริสกาบอกว่าผมไม่คิดแบบนั้นครับมันคือคนละรายคนละรายการกันและคนละนัดกันด้วย ขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยยิงตรงกรอบเพียงครั้งเดียวตลอดทั้งเกมที่พบกับไบรตัน นอกจากนี้มีสถิติที่ย่ำแย่ของโรเบิร์ตซานเชสครับในเกมกับไบรตันฟังดีๆนะฮะลงเฝ้าเสาเก้าสิบนาทีครับสัมผัสบอลห้าสิบหกครั้ง วางบอลยาวสำเร็จเจ็ดจากยี่สิบครั้งครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าไม่ถึงครึ่งนะจ่ายบอลแม่นยำสามสิบเอ็ดครั้งจากสี่สิบห้าครั้งอันนี้ดีขึ้นมาหน่อย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เซฟหนึ่งครั้งครับเสียสองประตูชกบอลหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็คะแนนอยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับ ขณะที่จอร์ดซันโชที่ฟอร์มตกเช่นกันในเกมกับไบรตันเนี่ยก็ลงเล่นเจ็ดสิบสี่นาทีเลี้ยงบอลสำเร็จ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ดวลบอลบนพื้นชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดวลกลางอากาศชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งสามครั้งเนี่ย แพ้หมดเลยเลี้ยงบอลสำเร็จสามครั้งก็ไม่สำเร็จเลยนะดวลบอลบนพื้นสี่ครั้งก็ไม่สำเร็จเลยจ่ายบอลแม่นยำอันนี้ดีหน่อยฮะสามสิบจากสามสิบสองครั้งก็ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงศูนย์ครั้งแล้วก็วางบอลแม่นยาวอ่าแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ศูนย์จากสองครั้งก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าย่ำแย่เลยนะสำหรับจอร์ดอนซานโชนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานว่าทาง ที บี อาร์ ฟุตบอลบอกว่าเชลซีคือหนึ่งในสโมสรในห้าสโมสรครับที่สนใจคว้าตัวเควินเคเลเฮอร์ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็ตีไว้เป็นลือได้เลยนะอย่าเพิ่งไปเชื่อมากนะฮะขณะเดียวกัน ทาง Daily Mirror เนี่ยก็รายงานครับอันนี้ก็ลือได้ครับบอกว่าเชลซีกำลังเผชิญการแข่งขันอย่างหนักจากทีมลีก ทั้งในลีกแล้วก็ในต่างประเทศสำหรับในการคว้าตัวดีนฮุยเซ่นกองหลังของบอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีรายงานนะฮะช่วงหัวค่ำนะฮะเป็นรายงานจาก สื่อของเชลซีอย่าง London First ได้บอกว่าริชเจมส์มีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับโดยทางสโมสรเนี่ยหวังว่าจะไม่ใช่อาการที่รุนแรงโดยเจ้าตัวไม่ได้ลงฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ครับทีมงานของมาเรสกาพยายามดูแลอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดและหวังว่าการบาดเจ็บครั้งนี้จะเป็นเพียงแค่การพักฟื้นตามมาตรการป้องกันมากกว่าปัญหาที่รุนแรงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บของริชเจมส์ซึ่งเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเจ็บจริงหรือเปล่าเพราะว่าสื่อใหญ่ยังไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะครับที่เหลือก็ดูแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็ส่วนใหญ่เป็นความเห็นของแฟนบอลที่โอ้เริ่มเดือดดาลนะฮะหลังจากที่ มาเรสกา พาทีมตกรอบแล้วก็มีรายงานว่าแฟนบอลเชลซีบางกลุ่มเนี่ยร้องเพลง พูดถึงชื่อของโรมันอับราโมวิชด้วยนะครับแต่ประโยคเด็ดนะฮะของมาเรสกาในวันนี้ก็คือถ้าจะมีสิ่งดีๆหลังจากการพ่ายแพ้ก็คือเราสามารถโฟกัสกับ Premier League และคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ อันนี้อันนี้โหดมากนะฮะทิ้งท้ายด้วยอันนี้เลยแล้วกันนะครับก็เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตาม หลังเกมก็ฝากรับชมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ